มาถอมาถอ
เฮ้ยด้าวันนี้เดี๋ยวกู5,000ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ดูเนี่ย5,000
เอาไอบอลไม่ให้บอลมาดูอ่ะ
ใครดูดิ5,000 ไอ้บอลมาดูแล้ว
โอเคโอเคแล้วกัน
ผมดูแล้วพี่
พี่อาร์ห้องนี้ให้คิวสร้างกันต่อเลยป่ะพี่
เออ
ผมดูหน่อยครับ
เล่นก่อนเลย
ดูความน่าสมเพชของน้อง
เอา
โอเคครับ
ผมแล้วนะแล้วแต่
ปืนแหละ
โอเคคนดูเรา
ครับเล่นเลยครับ
โอ้ยกระสุนครับพี่การพี่ปากดีเพื่ออะไรวะ
มาดู
ตามสบายเลยครับ
ตัวเองยังยิงไม่เห็นจะโดนเลยเฮียลองกูยิงให้เกิน3 ครั้งได้
กระจอก
ไอ้ด้ากูเชียร์มึงเพื่อนไอ้ด้ากูเชียร์มึง
เล่นให้เบิ่ง ใช่ใช่เพื่อนใช่ใช่ใช่งวนนท์มันจะเอาอะไรมาสู้เราวะกูถามจริงเหอะ
กูให้กำลังใจมึงกูให้กำลังใจมึง
ไม่ไหวกูหลอกไอ้เหี้ย
เขาก็เป็นแค่
กูให้
แล้วครับ
งัว
กำลังใจมึงกูให้กำลังใจมึงกูให้กำลังใจมึง
โอเคพี่นนท์เขาบื้อไหมว่า
ผมโดนผมดึงพี่มาข้างบนแล้วเดี๋ยวผมจะดึงพี่ลงไปใหม่เดี๋ยวผมจะกวนประสาทมันพี่
ไม่เอาไม่กลัวไม่กลัวเล่นดีๆผมกลัวไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยมันเอ๋ยเนี่ย
มันเออ ไม่พี่ดึงผมขึ้นมาทำไมเนี้ย
ใครดึงกูเล่นอยู่ดึงกลับไปเอ้า
เอาพี่ดึงผมมาทำไมเอาดูดิไอ้ด้าเขาเหลี่ยมไอ้ด้าเขาเหลี่ยมมึงเพื่อน
เอ้า
กระจอกไอ้เหี้ย
ดึงทำไมอ่ะ
ตายอย่างหมาไอ้
ดึงทำไมวะงง
เรียบร้อย พี่นนท์กู
เหี้ยเนี่ย
อะไรดูเพื่ออะไรหรอดูเพื่ออะไรหรอ
พี่นนท์เป็นลมเหรอบอล
พี่ดูโคตรพี่ ยูดาเล่นได้แค่นี้อ่ะไอ้เหี้ยเล่น
มีอะไรตลกวะมีอะไรตลกวะงง
เขา
ไม่พี่นนท์เขาเป็นลมเหรอเมื่อกี้เนี่ยกูงงว่ะไอ้เหี้ยเขากูเห็นเขาโผล่มาวีเดียว
ไม่มึงฟังกู เขาเล่นก่อนมึงเป็นปีอ่ะตอนเขาเกิดมึงยังเป็นวุ้นอยู่เลยแล้วมึงดูเขาโคตรกระจอกอ่ะ
กระจอก มาเลย
ดูดิ ดูฝีมือดิมึงดูดิโอ้โคตรมือไอ้ได้ยิงตัวมึงดูดิโคตรมือ
ยิงไม่เห็นโดนเลย
รูเบอร์ไม่ได้เล่นเงียบปาก
กระจอก เออไม่ถูกปากครับ
มึงหุบปากครับกูพากอยู่ครับดูดิโคตรมือครับยิงกูดูไม่โดนไอ้ได้แล้วมึงอัดตัวตายไอ้ได้โคตรโง่กูบอกเลย
กูยิงหัว
ยิงหัวครับยิงหัวครับอะไรครับ
ยิงหัวแล้วคุณก็ยิงซี่เนี่ยคุณยิงอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนชิบหายเลยดูดิ
เออ ยิงได้หรือเปล่าเออบอกเลยเออ
หรือเปล่าดูดิไอ้ได้ยิง
อะไรจะยืนรอไอ้บอมดูดิเพื่ออะไรวะ
ไอ้ได้มึงฟังกูยิงไม่โดนสักนัดเลยได้ยิงโดนสักนัดเลยเฮียสมาธิไม่มีสมาธิไม่มีดูดิโคตรโง่โคตรโง่โคตรโง่จัดเลย
ผิดอะครับ
ทำไมอ่ะก็โง่อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่โง่ผิดอะครับ
คนโง่ก็ต้องโง่ครับ
เออคนโง่ก็ต้องโง่ครับ
ดูดิ UDiE โคตรโง่อ่ะทุกคนดูดิยูไดโคตรโง่
ไอ้บอมโหดเกินว่ะเพื่อน
พูดแบบนี้เพื่ออะไรครับ
โอ้ย
ไอ้ด้าเพื่อนมึงเป็นไรเนี่ยเพื่อน
โคตรฟุ้งมึงดูหมวกเขาเลยนิดเดียวไอ้เหี้ย
อะไรอะไร
ฟุกไอ้ด้าเมื่อกี้เขาสะบัดเมาส์มั่วซั่วดูได้ไงวะ
ไม่เมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรโอกาสที่อะไรอะโทนี่สตาร์กอะไอ้เหี้ย 1% อะ
นั่นเป็นที่อะไร
โอกาส 1% โอกาสสำเร็จ 1% มึงจะค่าเท่ากับ
เอาไอ้แก่ฟังดิเพื่อน
0.2 อ่ะเขาสามารถยิงได้
เออเมื่อกี้เออใช่ใช่ใช่ค่าไฟเข้า 0.2 ใช่เพื่อน
แสดง
แปลว่าอะไรวะ
กระจอก
ว่าฟุกเพื่อนฟุก 100%
ไม่กูดูก็รู้แล้วไอ้เหี้ยซันเนี้ยบอกมาอยู่ข้างไอวอลโคตรฟุกอะไอ้เหี้ย
กระจอก กระจอก
คนดูกู
ไอ้เหี้ยปากโคตรดีเอางี้ถ้าพี่แพ้พี่เอาคลิปไปลงแหม
กระจอกลงครับ
เอาเฮ้ยเอาถุยกูทำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมกูเปิดกล้องแล้วกูเปิดกล้องแล้ว
คน เดี๋ยวเย็นเอาว่ะเย็นแอคว่ะแอคว่ะคนดูกูฝากพี่นนท์บ้าพี่นนท์อ่ะมีเลือดอาบังอ่ะ
ล้อแหละครับ
อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นวะ
ไม่ใช่เขา อาหรับอ่ะพวก
โอ้โห
มูฮัมหมัดอานนท์เหรอ
ว่ามึงกับพี่บอลเล่นไม่รู้เรื่องแล้ว
นนท์
เออเหี้ย
มึงดูดิมึงดูมัวมันจริงดิผมมัวผมแดงเนี่ย
ไอ้เหี้ย นี่เริ่มเล่นไม่รู้เรื่องแล้วพี่บอลนี่มึงโตยังวะ
มึงดูหน้าพี่นนท์มาคล้ายๆพวก อ่ะ
แม่มึงกับพี่บอลอย่าไปยาวอ่อนไอ้เหี้ย
เพื่ออะไรวะ
เออมึงจะเหยียดเพื่ออะไรวะ
มูฮัมหมัดนนท์ครับมันยังไงจังหวะนี้
จ้าตัวกูอ่ะ
มูฮัมหมัดนนท์จะตัวอย่างเดียวเลย
ใครอัดตัวงง
คนดูใคร
เออโคตรโลเคอ่ะ โคตรโลเกอ่ะไอ้เฮียยิงแต่ตัว
โอ้เด็กน้อยปั๊มยาอาจารย์บริการ
อะไรแล้วตายหรอแล้วแก่แล้วแก่ยิงตายปะล่ะเด็กน้อยปั๊มยาแล้วแก่ยิงตายไหมล่ะ
มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับ
โอ้โห
เข้ามาดิแล้วจะแอบเพื่ออะไรอ่ะเพื่องงไอ้ด้างงนะบางทีอ่ะไอ้ด้างงนะ
งงไอ้ด้ามึงไหวเพื่อนไอ้ด้ามึงไหวเอ้า
กระจอก
นี่ไงนี่ไง
ไอ้ด้า
นี่ไง
ไอ้ด้ามึงโดนมูฮัมหมัดยิง
Surprise the motherfucker
เอาดิจะไปมันปังเกอร์
Surprise motherfucker
มูฮัมหมัดโดนยิงมึง 2-0 เพื่อน
เอาเฮ้ยกูอ่อนให้ควายมึงดูไม่ออกกันนึกไงวะไอ้เหี้ย
โดนปืนพกกระจอกกระจอกยิงไอ้เหี้ยกูงง
มึงเงียบปากอ่ะมึงเงียบปากเฮ้ยทุกคนมึงให้สมาธิกูหน่อยดิมึงเงียบปากเงียบปากให้สมาธิ
ใช่
งงว่ะงงว่ะงง
กูให้สมาธิกู
ไอ้ด้าแพ้
แพ้ปืนพกกระจอก
ให้สมาธิกู
มูฮัมหมัดนนท์ว่ะ
กระจอกไอ้
ไอ้เงียบปากเงียบปากให้สมาธิกูเงียบปากให้สมาธิกู
คนดูเชียร์ใครครับกดหนึ่งกดหนึ่งอยู่ไทยกดสอง
เฮ้ยเปล่าดิไอ้เหี้ยคนดูรำคาญมึงว่ะ
กูเซ็งว่ะ ไม่กูเวลากูเล่นกับพี่นนท์แล้วกูเป็นเหี้ยอะไร
ตอนนี้ก็ 2-1แล้วนะครับไม่เกี่ยวครับกระจอกแค่นั้นเองจบไหม
คนดูครับ
ไอ้ว่ากูจะเอาเขาจริงๆนะกูหมั่นเคี้ยวหมา
มาเถอะมาเถอะ
ไอ้เหี้ยแม่งเขาไม่ดูรู้ไม่ออกว่ากูอ่อนให้ไอ้เหี้ย
ไม่ดูรุ่นเลยอ่ะเลยไม่ดูรุ่นเลย
โอ้ดูดิพี่พูดเพื่ออะไรให้น้องโดนด่า
คุณเรียกเอาระเบิดมาเอา
เอ้า
เขาฆ่าตัวตายทำไม
ทำไมหรอ ทำไมหรอ
เขาโง่
เอ้าเขาเป็น
ไอ้เย้สอง
ไม่ครับชนะแล้วครับ ทำไมหรอ
เอ้า
อะไรอ่ะเหลี่ยมไม่ใช่ได้
ชนะแล้วครับทำไมต้องการอะไรอ่ะ
แล้วเฮ้ยพี่การมาเปลืองบาทเพื่ออะไรวะ
เอ้าก็ชนะแล้วครับเพื่ออะไรอ่ะ2-1ทำไมหรอ
ไอ้ด้ากูดูดิชอบอะไรไอ้ด้า
ไม่กติกาที่กูเปิดคลิปคือ3 ใน
เอ้า
2ก็คือกูชนะ2แล้วอ่ะทำไมก็ชนะแล้วอ่ะไม่เกิน3 แมตช์
ไอ้ด้ากูดูดิ
ไอ้ชนะตัวหนึ่งครับชนะตัวเดียวเปล่า
โคตรเหลี่ยมไอ้เหี้ยรู้สองรู้สอง
2ครับ 2ครับชนะ
ไม่ เขาแพ้เขากลัวเขากลัวให้นั้นเนี่ยกูกลัวเขากูกลัวไม่เขากลัว
2ก็ว่า
ดูดิ
เขากลัวไม่เป็นไรไอ้
ชนะ
ทำไมอยู่ได้โคตรเหลี่ยมไอ้
วันที่เขาฆ่าตัวตายจนกูชนะกูก็ชนะเพื่อนแน่
ก็ชนะไปดิก็ชนะไปดิชนะไปดิ
กูนำแล้ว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 ไอ้บอลกูนำแล้ว
ก็ชนะไปดิ
เหี้ยเหลี่ยมเกิน
กูนำแล้ว
ชนะไปดิครับกูยิง2ตัวกูยิงตัวเดียวอ่ะ
ไอ้ด้าแพ้ โดนเลยนะ
เดี๋ยวพี่เขาควาย
คนดู เขาตัดสินแล้วครับคนดูก็ตัดสินแล้วครับ
มึงฟังเขาชนะไปเขาก็ชนะแค่สกอร์กูเขาโง่เขาโง่เขาโง่มากเขาโง่มาก
อยู่โคตรเหลี่ยมอยู่ได้
ก็ชนะไปดิ คนดูตัดสินครับคนดูตัดสินแล้วครับว่ากูเป็นคนชนะครับ
คนดูตัดสินไว้ได้ชนะครับเปล่า
ไอ้เหี้ยอยู่ได้ยังเหลี่ยมเหลี่ยมไอ้ด้ามึงปังเหลี่ยม
เฮียโดน เอ้ยหุบปากด้วยกระจอก
ไม่ฟังไอ้ควายไม่ฟังมาไอ้ควายไม่ฟังงัวไม่ฟังงัวพูดไปเพื่อน
ไอ้เหี้ย โด นปืนพกยิง2ตาเนี่ย
ไม่ยาอะไรโอ้ยเอาไปละโอ้พกน้ำมันก็เหมือนคนละครับพกน้ำมันก็เหมือนพกซองครับ
ก็จบแล้วครับ ทำไมหรอ ไม่เกี่ยวครับ ก็แพ้ครับ
เอาใหม่ไปละเอาใหม่ไปละแค่นั้น
อยู่ได้โคตรเหลี่ยมเลยนะ
ไม่ชนะแล้วครับอะไร
ไม่กูชนะเพื่อนกูนำ 4-2กูนำ4-2ควายปล่อยควายควายฆ่าตัวตายควายฆ่าตัวตายไป
ลอย อ่ะ ปล่อยแขวนตามไปทุกคนดูแพนด้าพูดนะครับก็เดียวครับ
เอากูนำแล้วกูนำแล้วเพื่อนเขาโง่เฮ้ยเขาโง่เขาโง่
ไม่ฟัง ก็คือก็นำไปดิก็นำไปดิก็กูยิง2 ตัวยิงตัวเดียวจบไหมคนดูก็ดูเอาแค่นั้นแหละคนดูเขามีสมอง
เขาโง่เขาโง่ไม่เขาโง่เขาโง่เขาโง่ เขาโง่มากเขาโง่มากเขาโง่มากเฮ้ยเขาโง่มาก ไม่คนดูเขารู้เขาเพื่ออ่านให้
คนดูเขามีสมองครับใครอ่อนให้ไม่มีนะ
เอาตรงก็คืออยู่ได้กลัวคนดูให้แท็กอยู่ได้กลัวยังหมา
ไอ้เหี้ยเมื่อก่อนนับถือด้าตอนนี้ปากดี
แล้วเป็นที่อะไรอ่ะคนดูไม่โง่
ไอ้สัตว์ด่าพี่ตัวเองเอาไอ้ด้าเขาบอกว่ามึงอะด่าพี่ตัวเองไอ้เหี้ย
เอาดิเอาแล้วมึงโดนมึง
โอ้
เหลี่ยม
โดน
คนดูบอกว่าแต่ก่อนนับถือด้าไอ้เหี้ยตอนเนี้ยปาก
ครับ
ใช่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 ปากดีปากดีใช่ครับใช่ครับ
ดีด่าพี่ตัวเอง ไอ้ด้าเกินเพื่อนมึงโดนแล้วเพื่อน
เอาพี่การมันเปลืองบาทพี่เล่นดีๆดิโอ้ไม่
ใช่ครับ เอาก็กูชนะแล้วมึงต้องการอะไรอีกอ่ะ
ไอ้ด้ามึงแพ้ว่ะเพื่อนไอ้ด้ามึงแพ้ว่ะ
มึงแพ้ว่ะมึงแพ้ว่ะ
ไอ้ด้ามึงแพ้มึงแพ้อยู่ได้ได้ไงเนี่ย
เขามึงดูดิเขากลัวกูยังหมาเลยด้วยไอ้เหี้ยเขายิงกูได้ตัวเขาฆ่าตัวตายโอ้กลัวยัง
กลัวอะไรกลัวอะไรกูชนะ 2ตัวแล้ว
ไอ้ด้า
หมาเลยอ่ะ
ก็ชนะแล้ว
เขาชนะมึงไปแล้วเพื่อนเขาชนะมึงไปแล้วเพื่อน
ชนะไปแล้วครับ
ไม่เขากลัวกูเว้ยเขาไม่กล้าเล่นให้จบเขาไม่กล้าเล่นให้จบ
ลองกลัวลองกลัวลองกลัว
ไอ้ด้าเขาระเบิดไม่ติดไอ้ด้าเขายืนนิ่งไอ้ด้าเขายืนนิ่งอยู่ฐานไอ้ด้าเขาบักไอ้ด้า
ไม่ เป็นไรกูชิวกูสกอร์กูนำครับควายครับเขาโง่ครับ
เขาอะไรไม่รู้ไอ้ ระเบิดเขาปาโดนตัวตายนะมายิงดีนะ
ไม่ ไม่เอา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 กูปล่อย
เก่งจริงก็ได้มาดิอ่ะเก่งจริงก็ได้มาดิอ่ะ
เอาพี่กามาดิพี่กามาข้างๆนี่มาไอ้ควาย
โง่
มันก็ชนะแล้วก็ชนะเอาให้มึงดอกหัว
สถุนไม่มาเล่น ไม่ได้บอลได้บอลได้บอล
คนดูก็ดูนะครับนี่คือท่าแท้นะครับอ๋อยังโอเค
อะไรอ่ะไม่ทันด่าเลยอ่ะโอ้แม่งก็จะพูดเพื่ออะไรวะ
ก็คือ
เอาพี่กา
ผมยิงได้ 2ตัวแพนด้ายิงได้1ตัวจบครับ
ดูดิเขากลัวกูอ่ะไอ้เหี้ยเขากลัวกูอ่ะดูดิ
ไม่กูไม่ได้กลัวมึงใครกลัวมึงอะไรเนี่ย
เอาพี่กามาเล่นดีๆพี่กามาเล่นดีๆพี่กามาเล่นดี
ก็เล่นดีแล้วเล่นได้แค่นี้
ไอ้ที่มึงไปเอาเสบียงเราออกมาให้กูแดกกูหิวหิวอะไรไม่รู้
ค่าตัวแพงไม่เข้าใจเหรอค่าตัวแพงไม่เข้าใจอยากจะหนึ่งกับใครค่าตัวแพงตลอด
ก็ดูได้อยากชนะกูตัวสั่นนะโอ้
เขาเรียกว่าอะไรวะเสบียงอะไรวะ
พี่กาครบตัวมาสักห้องเลยพี่
เอาไส้กรอกอะมึงอบมึงเว็บมาให้กูดิ
เอาก็แพ้แล้วอะไรอีกอ่ะต้องการอะไรอีกอ่ะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาเอาชนะให้กูชนะให้ไอ้บอลกูชนะ6-2เว้ยกูชนะไว้
โคตรโกงไอ้ ไอ้หน้ามึงแพ้แล้วเพื่อนมึงชนะไม่ได้
อะไร วิ1 คิวสมเพศไปเหี้ยหลักฐานมันคาตามัน1คิวก็2 คิวไปเหี้ย
ไอ้บอลเข้าบ้านไปแบกคูณไปแบกคูณ
หนึ่งอยู่แล้ว
หลักฐานมันคาตา
ไป
ครับหนึ่งตัวได้หกดาวหกสองแค่นั้นเนี่ยแล้วก็
เหรอ
ขอบคุณหนึ่ง
6-2 แค่นั้นเนี่ย
น้องอัมมี่นะครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับน้อง
โอ้พี่กายมันเปื้อนปากซองห้องไหมเนี่ยโอ้
ขอดูกันที่คิวครับขอดูกันที่คิวครับ
โอ้โหเกินไป
ไม่พี่กายมาเปื้อนปากซองห้อง
น้อง
ก็ชนะแล้วอะไรต้องการอะไรชนะแล้วอะไรหรอ
ไหมปากซองห้องไหม โอ้
อัมมี่
งงนนงง
เราดูดิอยู่ได้อยากจะอยู่ได้อยากชนะจนตัวสั่นอ่ะไอ้เหี้ยตัวสั่นตัวสั่นอ่ะโอ
อ่ะ ทำไมแพ้ก็หุบปากครับ
้
แพ้ไม่มีสิทธิ์พูดครับ
เอาดิ อยู่ได้อยากชนะจนตัวสั่นตัวหันตลอดเลยอ่ะไอ้พี่กายไม่ได้ดีมันเปลืองเฮ้ย
ชนะแล้วครับทำไมอ่ะ ไม่มันคือ
จะโกงผมทำไมอ่ะแล้วพี่นนท์จะโกงพี่ผมทำไมอ่ะ
เอาหุบปากได้ไอ้ลูกค้าไข่เอาคือที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าแพนด้าเล่นบ่อยกว่าผมครับนานๆทีมาเล่นนะครับ
เออ ไหม สถุนกับ
ไม่ครับคุณตอนแหละครับ
คุณตอนเลย
ประวัติการเล่นคุณ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่ดูดิเขาอยากชนะกูจนตัวสั่นนะ
ก็ชนะครับจบไหมคลิปที่แล้วก็ชนะคลิปนี้ก็ชนะชนะ2คลิปติดทำไมงง
ไม่เขาชนะจนตัวสั่นตัวหันนะเพื่ออะไรวะ
พี่ นนท์ชนะครับพี่นนท์ชนะ
ไม่มึงฟังก่อน กูใช้แค่ปืนพกกูยังชนะมึงเลยนะถ้ากูใช้ลูกซองมึงจะขนาด
พี่นนท์ชนะ
มันปืน
ไหน
ไม่มันปืนพกมันปืนพกอันนั้นพี่จะหนึ่งหนึ่งปืนพกอย่าง
มึง
ไม่
นั้นอย่างเดียวไหมล่ะ
พี่นนท์ชนะครับมึงพี่นนท์ชนะพี่หุบปากครับ
เกี่ยวครับ เอางี้ถ้ามึง
ไม่พี่จะเล่นปืนอะไรก็ได้ได้ปืนเสือไหมอ่ะ
ฟังเอาฟังถ้ามึงจะแก้ตัวมึงต้องเล่นปืนพกแต่กูเล่นลูกซองเอาป่ะ
เอามาดิ
มันเต้นไก่นาก่อนพี่นนท์ให้มันเต้นไก่นาก่อน
ได้
จะบวกกัน
โอเคนะครับทุกคนถ้าอยากเห็นที่ผมหนึ่งหนึ่งกับแพนด้าอีกแมตช์นะครับอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์นะครับก็รอบหน้าแพนด้าจะเล่นไปแล้วนะปืนพกใช่ไหม
โอ้ดูดิไอ้เหี้ยโคตรเหลี่ยมกูไม่เอา
เป็นปืนพกใช่ไหม
กูไม่เล่นด้วยแล้วไอ้เหี้ย
ใช่พี่นน
กูไม่เล่นด้วยแล้ว
แพนด้าต้องเล่นปืนพกนะครับผมจะเล่นลูกซองนะ
ท์ชนะพี่นนท์ชนะครับ
ไอ้ลูเปอร์
ครับ ถ้าแพนด้ารับคำท้าผมก็เล่นนะครับ
กูไม่เล่นด้วยแล้วครับไม่เล่นด้วยแล้วครับคนดูผมไม่เล่นด้วยแล้วผม
ไม่ได้ก็จบคลิปแค่นี้ครับ
เนี่ยพี่นนท์ชนะครับ
โอ้เอาไปดิคนดูก็จะด่าคนดูก็ด่าพี่สถุนครับโกงแค่นั้น
ไม่ด่าครับไม่ด่าชนะแล้วครับก็ทำไมอ่ะ
คนดูก็ด่าพี่สถุน
VPR ร้อยบอลใช่ครับสองคนเด้อ
งั้นสรุปก็ ถ้ามึงรับคำท้านะขอสัก30,000ไลค์อ๋อมึงทำให้ได้ปะล่ะทำให้คนดูได้ปะล่ะ
โอ้ ไม่
30,000ไลค์ว่ะ
คนดูมันสถุนครับไม่ต้องเอาหรอก
ได้ไหมล่ะมึงเล่นพกกูเล่นลูกซองอะ
ไม่เอาอ่ะเอามาดิพี่เล่นพี่ก็เล่นตอนนี้ดิพี่จะปิดคลิปเพื่ออะไรวะขี้
มึงพี่มันเลย
เอาก็ปิดคลิปกันอ่ะแยกคลิปทำไมหรอ
เกียจ เอาพี่กาเล่นก่อนมากดเลยก่อนกดก่อนมาดิ
อ่ะงั้นไลค์50,000แล้วกันสำหรับคลิปนี้ถ้าถึงเดี๋ยวเล่น
เอากดเถอะกดเถอะกดเถอะโอ้
รอไลค์ก่อนรอไลค์ก่อนกดไลค์ก่อน subscribe ด้วย
โอ้ พี่นนท์
subscribe ด้วย
ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเล่นโอ้พี่กา
พี่นนท์ให้
สรุปวันนี้นะครับก
มันเปลืองบาทไปเล่น็ดีๆ
เอา
ชนะนะครับชนะแพนด้าอีกแล้วเบื่อจังเลยวันนี้ขนาดใจกับมือผมนะครับ
เอานั่นมาพอเอานั่นมาเพื่อมา
ไม่เหลี่ยมครับไม่กล้าเล่นต่อครับหนีอย่างหมาแค่นั้นเนี่ย ไม่มึงดูดิเขาเหลี่ยมไหม
อ่ะกด
ไม่เล่นเลยเอาไม่เล่นดีๆดิลูกซองเล่นดีๆดิโอ้ กูอยากจะรู้ว่าเขาจะมีปัญญาชนะกูไหมล่ะไอ้เหี้ย
พี่นนท์
ก็
ไอ้ด้ากูอยากเห็นพี่นนท์เต้นอ่ะ
หลักฐานก็คาตา หลักฐานก็คาตามึงต้องการอะไรวะกูงงวะ
ไม่เขาไม่ไอ้เหี้ย พี่เล่นดีๆโอ้มันเปลืองบาทพี่การทำไม่ค่อยมีบาทเดียว
ก็หลักฐานมาคาตามึงจะแถอะไรเอา
เอาดูพี่เล่นดีๆให้มันจบแมทโอ้กูอ่อนให้พี่สองเกมอ่ะโอ้
อ่อนนี่
เอาจริงๆครับอ่อนให้พี่สองเกมจริงๆโอ้
หลักฐานมาคาตาเรา
ไอ้ด้า
เอาจริง
อ่อนวะ สนรก
มึงโดนด่าในเมนเลยนะเขาบอกว่ามึงอะบอกกับพูดกับพี่นนท์ว่ามึงอะ
เออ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 
กูยังไม่ทันพูดเลยเฮียกูยังไม่ทันพูดกับพี่นนท์เลยอ่ะ
แล้ว
เออเออ
ก็มีคนบอกว่า ถามพี่นนท์หน่อยครับอะไรเนี่ยเขาพี่น้องกันอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยพี่นนท์เสียใจไหมพี่ที่ไอ้ด้านบอกว่ามึงอะพี่
โอ้ยพี่กายพี่ก็เล่นดีๆดีโอ้พี่
อะไรกูผิดอะไรเนี่ยกูก็เล่นดีๆอะไรของมึงเดียว
เอาปืนอะไรมาเล่นเนี่ย
เอาปืนธรรมดา
เนี่ยตายยังหา
ปืนพก
กูดูนะ
เนี่ยโอ้พี่กายพี่เล่นดีๆดี
ไอ้สวัสดิ์เล่นก็ใคร
ปืนพกเอา
ไม่อะมึงอะ
โอ้พี่กายพี่เล่นดีๆดีเฮีย
มึงต้องการอะไรวะกูก็เล่นดีๆแล้วมึงต้องการอะไรเนี่ย
โอ้พี่โง่เนาะพี่เล่นอย่างเงี้ย
พี่นนท์
เอาไอ้บอสมึงดูมันมากกูมันไปเอาไอ้นั่นมาแล้วมันก็เดินมาให้กูเก็บ
พี่นนท์เสียใจไหมที่ไอ้ด้าบอกว่ามึงอะพี่บอกคนดูดิพี่
เสียใจเสียใจ
กูยังไม่ทันพูดเลยมึง
ดูดิ
restream ดูดิคำไหนที่กูพูด
คนดูพี่นนท์เขาเสียใจอ่ะ
เสียใจดิ
อะไรอะกูยังไม่ทันพูดเล
มันก็เป็นปมข้าง
เฮ้ย
ยไปอ่านใช่ไหม
ในอ่ะ
มึงมีเกี่ยวเกินไปได้
ล่ะ ไม่ไอ้กูยังไม่ทันพูดเอามึง restream ถ้าไม่มีขอให้แม่ให้พ่อครอบครัวตระกูลมึงโดนรถชนตายโหงเอาไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไม่มึงควรพูดดีๆป่าวะกับพี่มึงนะเว้ยพี่นนท์น่ะเขาเป็นรุ่นพี่
เออเออเออ
อีมาราธอนเนี่ยปากเรื่องของมึงเหรอ
มึงนะเว้ย
มันก็ไม่ควรอ่ะจริงแล้ว
ไอ้ด้าโดนดราม่าไอ้เหี้ย
เอากูยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะพี่นนท์เขาโอ้โหดูดิไอ้กูยังไม่ได้พูดมึงเลยบอดูดิพูดอะไรวะ
ไอ้ด้าดู คนดูเต็มเลยในเฟซดูดิ
กูยังไม่ทันพูดคำว่ากูมึง กูยังไม่ทันพูดคำว่ากูมึงเลยอะ
เขาพี่นนท์มาทำไมเนี่ย มึงสมเพศไหมไอ้ด้าถ้ามึงชนะเกมเนี้ยพี่นนท์หน่อย
เขาตายปล่อยเขาตายเฮียเขาก็แพ้กูเมื่อก้เขาก็อ่อนให้กูเอ้ยเมื่อกี้กูอ่อนให้เขาครับ
มึงทำอะไรมาให้กูเนี่ยี
ออกมาดี อย่าหวังไปเลยน้องเจ้ากระจอก โอ้ยอย่า
ใจอ่ะภูมิใจอ่ะ
โอ้ยพี่กายพี่เล่นดีๆมันเปลืองพี่
ภูมิใจอ่ะภูมิใจ
ไม่พี่เล่นดีๆมันเปลืองมันเปลืองจริง
อ้าวทำไมอ่ะภูมิใจอ่ะชนะนะไม่ดีภูมิใจอ่ะ
ๆดีๆดีๆไม่เขาดูไม่ออกหรอว่ากวนให้อ่ะเขา
ไอ้ด้าเลยครับ
อยาก
สะทุนเหรอ
ลืมบุญคุณ
ชนะก็ชนะไม่ดีครับคนดูก็ดูอยู่นะครับ
คน มึงรู้บอกว่ามึง
อ่ะเนี่ย
ไม่
ลืมบุญคุณ
เออลืมบุญคุณไอ้เหี้ยเด็กนรก
โอ้ย
เด็กนรกไอสัตว์ลืมบุญคุณ
เออไม่ พอดีกูยังไม่ได้พูดคำว่ามึงเลยถ้าไม่มีกูขอให้ครอบครัวไอ้เหี้ยที่พูดอ่ะตายหาตายโหงเนาะให้เตี่ยมันตกนรกหมกไหมไอ้เหี้ยโดนโยมบอลเหยียบอกด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ด้า
กูยังไม่
โอ้หยาบ
โคตรแรง
ได้คำพูดคำว่ามึงกับพี่นนท์เลยอ่ะ
หยาบจังวะหยาบจังวะหยาบจังวะงง
ไอ้ด้ามันบอกว่า
มันไม่ได้มีค่าอะไรต่อชีวิตครับแค่นั้นเนี่ยเป็นไอ้เหี้ยโง่สะทุน
พี่นนท์ดังสุดท้ายปากดีเสร็จแล้วปากดีคนดูบอก
อ้าวกูแล้วแต่ครับกูยังไม่มีถ้ากูไม่ได้พูดก็ขอให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงโดนรถชนตายด้วยให้แม่มึงเดินไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแล้วก็โดนรถชนตายไอ้เหี้ย
หยาบเพื่ออะไรหยาบเพื่ออะไรวะ
ว่าแบบว่าโดนแบบยังไงอะโดนรถชนตายไอ้เหี้ยแบบสะทุนลูกเหี้ยนั่นแหละ
อุ้ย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 แรงโพดแรงโพดแรงโพด
กูยังไม่ทันพูดเลยใส่ร้ายกู ขอให้พ่อให้แม่คนละลายที่อีแก่ตายนอนตมนะไอ้เหี้ย
ไอ้ด้าใจเย็นมึงใจเย็นนะอย่าไปสนใจเพื่อน
แรงโพดแรงโพดเออใจเย็นใจเย็นดิ
กูยังไม่ทันพูดเลยนะเว้ยคำว่ากูมึงอะ
เออไม่พูดเออมึงก็ใส่ร้ายน้องกูเกินว่ะ
คนดูมึงด่ามึงเรื่องอะไรวะ
กูไปแล้วตายนะ
มึงจะใส่แล้วน้องกูเพื่ออะไรวะ
พี่การพี่เล่นมุมเพื่ออะไรอ่ะ โง่เอาโง่เอาโง่
มึงจะใส่แล้วน้องกูเพื่ออะไรวะ
คนดูได้600เหรอคนดูได้600เหรอ ไหนอะกูไม่รู้เลยวะ
เออ
รู้เหรอวะ
พี่การจะปีนดิเอ้ากูดูมาอยู่ดูพี่การเล่นนี่เหี้ย
กระจอก กระจอก
ไม่ใช่เหรอคนดูได้ 600เหรอ
พยา พี่การเล่นดีๆเล่นดีเซอร์ได้ไหมเออ
อะไร <laughs> อะไรล่ะอะไร
เอาปืนอะไรปืนอะไรเล่นดีๆพี่การโอ้ยไอ้เหี้ยเล่นแล้วเนี่ย
เฮ้ย ขอบคุณ 600 VIP ไปก่อนแล้วกันเจ้าครับขอบคุณ
อยากชนะขนาดนั้นเลยเหรองงไปหมดละ
พี่เอาปืนอะไรพี่เอาปืนอะไรอยากเล่นเฉยๆจะดูว่ามีปัญญาชนะไหม
น้องมี่ ขอบคุณ ครับเอ้ย
ลูเปอร์เจ็บเจ็บลูเปอร์
เขา
หมาชื่อลูเปอร์
ซูเปอร์แม่มึงอะ ไอ้เหี้ยขอบคุณน้องอามี่
ไม่ความมาตั้งชื่อหมาก็บุญแล้วนะชื่อมึงอ่ะน่าจะเป็นเหมือนสัตว์เดรัจฉานไหนเชียบอล
อามี่เฟซชื่ออะไรครับอามี่เฟซชื่ออะไร
ว่าหมายังน่ารักอุ้ยเจ็บ
ลูเปอร์หุบปากดิเฮียเทพเจ้าจะในหนึ่งกันโอ้รำคาญว่ะแม่ง
ไม่พี่การไม่เล่นดีๆเอาทรงพวงมาเล่นดีๆดี
เอามึงต้องการอะไรอ่ะเอา
เอาพี่จะปีนทำไม
ก็อ่อนให้แล้วต้องการอะไรอีกอ่ะ
พี่ไม่ได้ขอครับที่หลังไม่ต้องครับกระจอก
อ่อนให้แล้วต้องการอะไรอย่างงงนนงง
เข้าใจปะ โง่
นนงงอ่อนให้แล้วแพ้ให้แล้วเนี่ยต้องการอะไรอีกอ่ะ
เอาดีๆดีเอาดีๆดีครับเอาง่ายคือพี่บอกคนดูแล้วว่าพี่ไม่มีปัญญาชนะเลยต้องเล่นแบบนี้แค่นั้น
ก็แพ้ให้แล้วอ่ะ ก็แพ้ให้แล้วอ่ะต้องการอะไรอีกอะครับ
คนต้องบอกว่า
<laughs>
ก็
ไอ้ด้าไอ้ด้าเขาบอกมึงว่ามึงอ่ะเนรคุณ
นะ
เออ
ว่าแค่ไอ้บอลจริงๆคนดูจะแม่นั่นเรื่องแล้วมึงอ่ะ
คนดูพิมพ์จริงมึงอ่านดิไม่มันอ่านมันมาตั้งแต่ตอนนั้น
พูด มึงอ่ะพูดเอง
ทุกคนดูดิเนรคุณอ่ะจ้องจะฆ่าผมอย่างเดียวเลยต้องจ้องจะแบบตัดชื่อเสียงตัดอันนี้ผมมาดูดิจ้อง
เลยเม้นต์อ่ะเต็มเลย เออ
อะไรกูทำอะไรผิดเนี่ยฮะ
จะหนึ่งหนึ่งอย่างเดียวเลย
งง what the fuck งง
<laughs> ดูดิ
what the fuck ไอ้เหี้ยกูงง
โอ้พี่ไม่ต้องใจเย็นพี่ไม่ต้องอย่าเพิ่งร้องไห้พี่
เออพี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่เข้าใจ
<laughs> พี่นนท์ร้องไห้แม่ พี่การเป็นเหี้ยอะไร
เด็กมันอยากเกิดพี่เข้าใจ
เอาเฮ้ยพี่การ
ไม่พี่โนมันเป็นน้องพี่ พี่ถือว่ามันเป็นน้องพี่พี่ไม่ต้องร้องไห้พี่
เออพี่ให้มันเกิดละกัน
เอ้าพ่อมึงไอ้เหี้ยบอลไอ้เหี้ย
พี่ให้มันเกิดละกัน
สงสารพี่โดนบางคนดูดิเขาร้องไห้เสียน้ำตา
เออเหี้ยเพื่อน
โอ้ เดี๋ยว
ไอ้
เราวะ
ตาแม่มึงอีวรันทรมึงหุบปาก
เขาต้องเสีย มึงด้วยเพื่อน
อีวรันทรมึงหุบปากดิคนดูเขาจะด่ากูเพราะมึงเนี่ยแหละ
อุ้ยปืนเข้าที่หัวก็เล่นดีแล้วต้องการอะไรอะ
เอาพี่การไปเล่นดีๆ เอาพี่ก็ยิงให้ตายพี่เป็นใจตายไหมล่ะ
เออเนี่ย
ปั๊มยาเหรอเฮียเด็กน้อยปั๊มยาว่ะไอ้สัตว์เวนเด็กปั๊มยาว่ะเด็กกระโปรง
เข้ามาดิได้ปั๊มยาได้ยิงตายไหมฮะ
ใครรักยูไดกดหัวใจให้ยูไดหน่อยครับกดหัวใจมาเลย
พี่การเล่นอะไรเนี่ยเอาดูดิโคตรเปลืองบัตรทั้งห้องกูเลยโอ้สะทุนโสมมไหว
มีเกิดอะไรจะตายว่ะ
ก็ยิงตายเวลายิงตายก็ค่อยพูด น่ะเป็นไร เฮียยิงไม่ตายได้ไงวะไอ้สัตว์เรื่องเหลืออะไรวะโอ้เรื่องเหลือ20ไอ้สัตว์
ไอ้
โอ้เรื่องเหลือว่าใจไปแล้ว
ยูไดชนะเฉย
ทุกคนดูดิครับโอ้
ไม่เขาเล่นไม่ตั้งใจด้วยพี่นนท์ไหนเฮีย
นี่ไม่ตั้งใจก็ยังชนะมึงคิดเอาถ้ากูตั้งใจขนาดไหนมึงลองคิดดูดิ
โอ้โหพี่ไม่มีปัญญาชนะหรอกครับถ้ายิงจริงๆอ่ะ
เอาก็เนี่ยกูยิงจริงๆแล้วมีปัญญาชนะปะล่ะสกอร์ยังตึงอยู่เลย
เอาพี่ก็เล่นพูดดีๆดิโอ้
คนดูครับอย่าเพิ่งไปถ่ายได้นะครับมันเป็นแค่การแสดงนะครับทุกคนแยกแยะนะ
เฮ้ยบอลหุบปากดิโอ้กูจะคุยกับน้องกูแม่ง
ไม่มันดราม่าได้อยู่อย่ามันเป็นแค่การแสดงแยกแยะนะ
ไม่ครับมันคือชีวิตจริงครับหลังไมค์ก็เป็นอย่างนี้ครับ
ไอ้ยูไดอย่างนี้ก็หมดเหรอวะไอ้ด้ากูไม่เข้าใจ
สะทุนไอ้เฮียไม่ได้พูดสะทุน
ตอนเล่นกับกูหลังไมค์ก็เป็นอย่างนี้ครับไอ้เหี้ยปีนเกลียวตลอดพวกมึง
เฮ้ยแต่ ไม่ ไอ้ด้าแต่
กูยังไม่ทัน
สองตัว
มึงก็พูดแรงไปนะ
พูดอะไรเลยอ่ะโอ้ย
ไม่ไอ้ด้าแต่มึงก็พูดแรงไปพี่มึงนะเว้ย
เออเหี้ยช่วยด้วยเดี๋ยว
อีวรันทรอีดอกปาก เดี๋ยวอีลูกอีเฮียวรันทรปาก
โอ้ยเหี้ยจะแตกจะแตก
เย้ย
กูต่อยเอาก็ได้บ้างไอ้เหี้ยงวงเงี้ย
กดใจให้UDiEหน่อยคนดูไม่กดใจให้UDiEเลยคนดูไม่รักUDiEเลย save UDiE อ่ะทุกคน
เอาไม่ต้อง save เขา
save ยูได
save งัวครับ save งัวลั่นทอน
เฮ้ยเฮ้ยมึงพี่นนท์อ่ะเกินพี่นนท์
ด่าพี่นนท์แม่มึงอะกูด่ามึงไอ้ควาย
พี่นนท์เกินพี่ ตอนนี้กูว่าพี่นนท์เสียน้ำตากำลังร้องไห้อยู่
โอ้กำลังร้องไห้อยู่เศร้ามาก
พี่การพี่เล่นดีๆพี่การ
<laughs> เย้ย พี่นนท์ไม่เล่นดีๆพี่นนท์เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย
นนเศร้ามาก
เขาไม่กล้าเขาไม่กล้ากูแค่นั้นน่ะมึงจำเอาไว้
พี่นนท์เพื่อพี่นนท์ทำไปเพื่ออะไรเนี่ยพี่
สมเพศ สมเพศ
เพื่ออะไร
ก็ชนะไปดิครับก็ชนะไปดิครับ
ไอ้วานมึงฟังเขาไม่กล้ากับกูแค่นั้นน่ะคำเดียว
กินอะไรบอลผมกินไส้กรอกครับพี่
รู้ได้ไงผมไม่กล้าคุณ
ก็คุณกล้าคุณก็ยิงดีก็ยิงดี
เอาก็แค่ยิงอยู่ครับทำไมเหรอ
กล้าที่สอง
คนดูครับมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับไม่มันเป็นการแสดงมันเป็นการ entertain นะทุกคนไม่ต้องซีเรียสครับ
ดูดิครับดูดิครับ
<laughs> เอากูผิดอะไรเนี่ย
เพราะเหมือนผมอะ ไม่มีใครเข้าใจผมหรอกเวลาผมทำคลิปพวกพี่นนท์อะไรเงี้ย
อืม
เอาง่ายนะ 10% เป็นการแสดงและ 90% เป็นตัวกูกับไอ้ด้าเป็นอย่างนี้แหละเฮียทำไมอะรักก็รักไม่รักก็ไปไกลส้นตีน
โอ้โห โอ้
ก็ทีไปหน่อยน้องชายผมรักคนดูครับ
เอาตัวมีแต่พวกสถุนครับไอ้เหี้ยจ้องจะซ้ำกูแต่ลืมมึงก็เป็นได้แค่ลูกกะหรี่
แต่ว่า ไม่ไอ้ด้ามึงก็พูดกับคนดูดีๆหน่อยกูยังไม่เคยด่าคนดูเลยนะเว้ย
แล้วคนดูเป็นพ่อกูไหม่ล่ะไอ้เหี้ยคนดูที่เกลียดกูเป็นพ่อกูไหม่ล่ะ
กูยังไม่เคยด่าคนดูเลยนะเว้ยมึงด่าคนดูได้ไงวะ
โอ้ยพูดทำไมพูดทำไมพูดอย่างนั้นทำไมวะ
มันใช่พ่อกูไหม่ล่ะคนที่เกลียดกูอ่ะกูจะรักมัน
โอ้ดูดิพี่นนท์ดู
เอา
ทำไมอ่ะ
ดิพี่
กูขอรักอีแก่แม่มันบ้างได้ไหมอ่ะ
ตั้งแต่
โอ้ยเพื่ออะไรอ่ะพูดอย่างนี้เพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยมีเด็ก
ไม่มันไม่เป็นคนเกลียดกูกูจะยุ่งกับมันน้ำเหี้ยอะไรอ่ะ
พูดอย่างนี้เพื่ออะไรวะงง
แล้วพี่การเป็นอะไรพี่โดนลูกปืนไหม
บอลอายุเท่าไหร่หน้าอย่างกับผู้เฒ่าผู้เฒ่าแม่มึงอะครับไอ้ควายกูอายุ18ยังอ้อยังหล่อครับ
ไอ้ว่ามึงโดนลูกปืนมานอนตรงตีนเขาน่ารักอ่ะ พี่การเล่นดี
หาตั้งชื่อหมา
กูก็เล่นดีสุดฝีมือของกูแล้วเนาะ
ๆโอ้มันพูดแล้ว ไม่มันโอ้ดูดิ
ถ้ามึงตั้งชื่อหมาว่า UDiEมันจะฮามากเลยนะเว้ยนะเอ้า
พี่เขา เดี๋ยวเขาได้แบบโอ้
อะไรกูเล่นไม่ดีตรงไหนงง
เราเล่นมันดี
เอาพี่ก็ได้ปืนให้มันเหมือนกันดี
นนงง มันเกี่ยวอะไรวะ
ด่าคนดูสะทุนใจเย็นครับคนดูครับใจเย็นครับ
โอ้ย
ขอดีแพนด้าหน่อยโอ้โหดูดิไอ้ด้าคนดูเขาจะเข้ามาลุมด่ามึงอะคนดูเขาไม่ไหวอะ
มันเกี่ยวอะไรวะนนงง
มาเถอะไอ้เหี้ยเจอตัวจริงกูเห็นหน่อยอย่างหมางันเกมไม่เห็นจะมีคนต่อยกูเลยควาย
โอ้โห
ดิกูถีบลูกไอ้เหี้ย
เด้อไอ้เหี้ย
อุ้ยทำไมต้องด่าคนดูด้วยอ่ะ
คนดูใจเย็นๆครับคนดูใจเย็นครับ
เอาพี่การพี่ตอแหลเนาะพี่เป็นอะไรเนี่ยฮะกูงงว่ะ
ทำไม <laughs> ทำไม
ไม่มึงดูเขาเป็นเหี้ยเขาจ้องจะให้กูโดนด่านะเว้ยพี่การ
ดูดิคนดู
ไม่ครับไม่เคยอยากให้น้องกูโดนด่าครับไอ้สัตว์มึงทำตัวมึงเองครับ
พี่นนท์นะ พี่นนท์รัก
กูยังไม่
คนดูแบบ ไอ้ด้านด่าคนดูพี่นนท์ร้องไห้พี่นนท์เสียน้ำตาให้คนดูอ่ะเขาเป็นคนดูขนาดไหน
เออเออเออเอาสิ ดูสิ
ดูดิพี่นนท์เสียน้ำตาให้คนดูดูแหละ
ดูมันทำกับกูสิดูมันทำกับกูสิดูมันทำกับกูสิ
พี่นนท์เมียทิ้งเขาเขาไม่เสียน้ำตาเนี่ยแต่คน
เออ
ไอ้นั่นไงทิ้งอ่ะ
ดูพี่นนท์เสียน้ำตาคนดูคิดเอาไอ้ด้านมันขนาดไหนมันชั่วขนาดไหน
เอาแอบเพื่ออะไรอ่ะกลัวเปล่าวะ
เอาดิไปเดี๋ยวก็ยิงให้ตายดิครับงัว
โคตรปั่นเลยเหี้ย
ทำอะไรครับกระจอก
ไอ้ได้ยิงทนายโดนทุกเม็ดแต่ว่าเมื่อกี้โดนไอวอลนิดนึง
มาดิ
ใจ โง่
เฮ้ยไอ้ด้ามึงเล่นสไนเพื่ออะไรมึงโกงเพื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะอะไรนะ
มึงโกงพี่นนท์เพื่ออะไรนะ
เอาเขาบอกเล่นปืนอะไรก็ได้เขาบอกเล่นปืนอะไรก็ได้เหี้ย
ปืนอะไรก็ได้ครับปืนอะไรก็ได้ครับไม่มีแถมไม่มีอ้างครับ
เอาพี่แล้วมันโกงพี่อ่ะพี่ยอมได้เหรอ
ก็มาเลยครับมีปัญญายิงกูก็มาเลยครับ
อ๋อพวกขี้โกงใช่ไหมพี่พวกขี้โกงใช่ไหมพี่นนท์ พวกขี้โกงมันเป็นอย่างนี้แหละไอ้เหี้ย
อุ้ย
กระจอก
อืม
ก็อยากถ้าอยากชนะขนาดนั้นก็เล่นไปแค่นั้นเอง
เห็นไหมพี่ เออถ้าจะรักขนาดมึงไม่มีความสามารถมึงก็เล่นไปนะ
เออไม่มีความสามารถก็เล่นไป
เอาเขาบอกเล่นปืนอะไรกันกูผิดตลอดเอาเลยเอาเลยครับเอาเลยครับกูผิดตลอดครับกูผิดตลอดเอาเลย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 
ไม่ได้ กูผิดหวัง กูผิดหวังในตัวมึง
มึงผิดตั้งแต่มึงเกิดมาแล้ว
เอาเลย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 กูผิดตลอดเอาเลยเอาเลย
ไม่กูผิดหวังในตัวมึงมากเลยเว้ย
เออ
เอาเลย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 
มันผิดตั้งแต่มึงเกิดมาแล้ว
คิดว่ามันจะทำอย่าง
ถ้ามึง
เนี่
นี้กับพี่
คิดว่าทำอย่าง
ยคนดู
นนท์น่ะ
นี้แล้ว
ยังรู้เลยไอ้ออฟเดอร์เนี่ยไอ้แก่นนท์มันตอแหลเนี่ยโอ้โหมึงคอมเมนต์ใส่พี่กูแรงเกินไปเด็กเหี้ย
ไหนวะไหนแก่โดนมาตอแหลโอ้เกินพี่นนท์มีคนด่าพี่ตอแหลพี่
เอาก็พูดไปดิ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 คิดว่าทำถูกก็ทำไป
เขาด่าพี่ตอแหลพี่นนท์ดูดิพี่
อุ้ยไม่ตายอ่ะเอา
ตอบ อะไรอะกระตายปะล่ะ
ผมไม่ตายมันโปร
โปรเปล่าวะ เนี่ยทุกคนดูนะครับกติกาที่ผมเขียนไว้ตอนแรกที่ผมพูดไว้ตอนแรกว่าให้มันใช้
ยิงไม่ตายแล้วร้องโปรอะ
Desert ตั้งแต่แรกมันยังไม่ใช้เลยครับ
ยังไม่พูด
ถ้าคิดว่าชนะ
กูยังไม่รู้เรื่อง
อ่ะกูพูดไหมไอบอลคลิปนะกูพูดไหมคลิปที่แล้วอ่ะ
พูดครับพี่พูดครับพี่
ยังไม่รู้เรื่อง
เออ
ผมจำได้เลยจำ
เลย
กูพูด
ได้เลย
ยังไม่รู้เรื่อง
ไหมกูพูดไหม
ผมจำได้ครับพี่ไอ้ได้มันเกลียด
เนี่ยมันก็ไม่ใช้ Desert คือมันอยากชนะจนตัวสั่นไว้กูก็เบื่อนะเว้ยเออเพื่ออะไรวะ
เออ
โอ้ยไม่กล้าไม่ได้อย่างงี้มันเปลืองบัตรว่ะไอ้เหี้ยกูไม่อยากสร้างให้เล่นแล้วแม่ง
นี่กู
เป็นพี่น้องกันพี่นนท์คิดเอา
เออเป็น กูที่กูอ่อนให้น้องกูใช้แต่ปืนพกอะมึงสังเกตปะล่ะ
โอ
เออ้
ย
พี่น้องกันเขาทำกันอย่างนี้
ไอ้เหี้ย
เออแล้วนี่ก็ไอ้เหี้ยแล้วก็ดูดีดูดีแล้วก็แบบมาเอาปืนอะไรมายิงกูไม่รู้เนี่ยทั้งลูกซองทั้ง
ไอ้ เออ
snipe ไอ้เหี้ยกูใช้แค่ปืนพกอะเต็มที่แมตช์สุดท้ายกูเพิ่งมาใช้
เออ เกินว่ะ
SKS อะไอ้เหี้ยดูดิ
ไม่ไอ้ด้าผิดตลอดอะทำอะไรมึง
อ้าว ไม่ ไม่แล้วกติกา
โอเคพูดเลยพูดเลยโอเคไม่ได้ว่าอะไรนะพูดไปเลยครับไม่เฉยๆแหละเฉยๆโอเคโอเค
กติกาที่ พี่บอกตอนแรกเองไม่ได้ฟังหรอว่า
คนดูผมสงสารพี่นนท์ว่ะ
โอเค
เออไอ้เหี้ยดูดิมันกลั่นแกล้งกูทุก
สงสารพี่นนท์ที่มีพี่
โอเค
ทางเลยมันเอา
อย่างนี้ว่ะไอ้
โอเค
ทุกทางเลยอะ
เหี้ย
โอเคฟังโอเค
มันเอาทุกทางเลยเหี้ยคือไม่
โอเค โอเค โอเค
มันเอาพี่ทุกทางมันพยายาม
โอเค โอเค
ใช่
ตัด
เลย
อันนี้พี่ตัดชื่อเสียงพี่อ่ะไม่อยากให้พี่เก่ง
เออตัดชื่อเสียงพี่อีกแล้ว
กูยังไม่ทันทำอะไรเลย
คือพี่บอกเองว่าไงตอนแมตช์ต่อไปอ่ะพี่บอกเองใช้แค่
กูยืนไม่ไอ้เหี้ย
Desert ถูกไหมให้เองใช้แต่ปืนพกแล้วเองใช้อะไร
ไอ้ ไม่ไอ้เหี้ยเสื้อบอลนี่เป็นอะไรกูฮะลูกไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูถีบเพื่อเล่นพ่อ
ไม่เอากูก็ช่วยพี่นนท์ป่ะมึงด่าพี่นนท์เขาเสีย
เออมันก็ต้อง
ไม่กูไม่ได้บอกว่าไอ้บอลไอ้เสื้อบอลเสื้อนักกีฬาเชลซีอีแก่แม่มึงซื้อให้มึงได้ใส่ได้แค่เชลซีอะเนาะไอ้เหี้ย
ช่วยดิ เปลี่ยนเรื่องทำไมเปลี่ยนเรื่องทำไมอ่ะเปลี่ยนเรื่องทำไมอะงง
อุ้ย แล้วมึงด่าคนเขาใส่เสื้ออะไรมึงด่าเขาทำไมเนี่ย
เออด่าทำไมอ่ะเปลี่ยนเรื่องทำไมอ่ะ
อ๋อก็มันด่ากูไอ้ควายไม่ใช่กูชมมันหน่อยรักนะครับแม่มึงสีวรันทรมึงก็โง่เนาะไอ้เหี้ย
อุ้ยดูดิพี่ด่าผมด้วยพี่
อุ้ย อุ้ยดูดีดูดีดูดี
เอามึงเป็นเหี้ยอะไรกันเนี่ยกูงงว่ะไอ้บอลมึงเป็นอะไร
กดใจหน่อยกดใจ
เอาสรุปมึงโกงพี่ไม่ได้สรุปอ่ะพูดสิ
บอลเหลี่ยม
เอาโกงครับโอเคโกงก็โกงให้กูปวดหัวกับพี่นนท์ว่ะกูรำคาญและไอ้เหี้ย
เออโกง อ่ะก็จบไหม
แม่งกูโคตรไอ้โคตรเปลืองบัตรกูเลยนะเว้ย
เอาใหม่ เอาใหม่คลิปที่แล้วมึงพูดว่าไงกูพูดว่าไงบอกว่ามึงก็รับปากแล้วว่ามึงจะใช้ปืนพก
เอ้า ก็พี่ไม่เล่นนะพี่ไม่เล่นนะพี่เล่นอะไรอ่ะโอ้
เอา เอามึงไม่ใช้ปืนพกก็เอา
อ้าวก็พี่ไม่เล่นปืนพกพี่เล่นไม่ใช่เล่น Desert อ่ะพี่ไม่ได้บอกว่าเล่น Desert อ่ะ
เอาก็ปืนพกปืนอะไรก็ได้แต่กูจะใช้ปืนอะไรแต่มึงอะได้แค่ปืนพก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เอาไปการเล่นดีๆไปพี่ไม่เล่นพี่ก็ไปนอนนะพี่ไม่เล่นพี่ไปนอนไปนอนก่อนเมียซุกเมียซุกน่ะพี่ไปพี่การไป
ไม่ครับคุยไปแล้วครับหลักฐานมีคลิป หลักฐานมีครับหลักฐาน หลักฐานมีครับหลักฐานมีครับหลักฐานในคลิปมีครับคนดูเป็นพยานครับ
เอาเฮ้ยพี่การพี่เป็นอะไร
คนดูเป็นพยานให้พี่นะ
ไม่
เออชนะก็ชนะไป
ทุกคนดูเป็นพยาน
ปวดหัวนะเว้ยไอ้เหี้ยกูเล่นอะไรมึงก็เล่นเต็มที่เลยเดี๋ยวก็บอกให้กูเล่นเต็มที่ดิกูบอกอ้าวอะไรเล่นพกโอ้แม่งตัวเองแพ้
ดิเหี้ยโกงเขาอะ
ไม่อ่านไม่
แล้วก็บอกให้กูเล่นพกกูปวด
เอ้า ก็คุยกติกาตั้งแต่แรกไอ้รูเปอร์มึงได้ฟังไหมแต่กูพูดว่าให้เอาปืนพก
กู
ไอ้
อย่างเดียว
ยังไม่รู้
ฟังพี่คนดูก็ได้ยิน
เออคนดูก็ได้ยินไอ้เหี้ย stream ก็มีคลิปก็มี
ไม่พี่นนท์เอางี้เอางี้เอางี้
ไม่
เออ
พี่
กูผิดอะไรเนี่ย
สวัสดีครับพี่ชายเพิ่งมาจังหวัดสวัสดีครับน้องศิวดลสวัสดีครับผม
เหนื่อยว่ะเฮียไม่ได้ด้วยแล้วเหนื่อยว่ะไปละ